นอันนี้หลังข้างหลังที่พี่นาเดินมานะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วิวท้องฟ้านะคะบ้านนอกคอกนานะคะ วิวท้องฟ้าสวยๆเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เย็นนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ ก็ให้ดูอีกด้าน ทางนี้นะคะ วิวท้องภูเขาท้องฟ้าสวยๆนะคะเพื่อนๆให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วิวท้องฟ้านะคะบ้านนอกคอกนานะคะ วิวท้องฟ้าสวยๆเห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นค่ะ วิวยามเย็นสวยๆนะคะมาฝาก ก็ ไม่มี ไม่มีคอนเทนต์ลงนะคะ ก็มาเดินหาคอนเทนต์หลังบ้านออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ก็ให้ดูวิวข้างหลังพี่นานะคะ นี่แหละค่ะก็วิวผาช้างนะคะผาช้าง นี่แหละค่ะ ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วิวท้องฟ้านะคะบ้านนอกคอกนานะคะ วิวท้องฟ้าสวยๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยามเย็นนะคะบรรยากาศเย็นๆก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะมาเดินเล่นในสวนสับปะรดสวยค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะครบสามนาทีแล้วพี่นาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุก วิวท้องภูเขาท้องฟ้าสวยๆนะคะเพื่อนๆให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วิวท้องฟ้านะคะบ้านนอกคอกนานะคะ วิวท้องฟ้าสวยๆให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วิวท้องฟ้านะคะบ้านนอกคอกนานะคะ วิวท้องฟ้าสวยๆก็ภูเขาท้องฟ้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เย็นนี้ได้อะไรกินกันนะคะ รถหลังบ้านค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้เพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์ดีกว่านะคะ ข้างหน้าค่ะ นี่ข้างหน้า แล้วก็จะเป็นซอยลงไปนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับน้องค่ะค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เย็นนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ ค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เย็นนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ ก็ภูเขาท้องฟ้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เย็นนี้ได้อะไรกินกันนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะครบสามนาทีแล้วพี่นาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกบรรยากาศนะคะ เห็นไกลๆโน่นก็ผาช้างนะคะ เป็นผาช้างที่พี่นาถ่ายลงเป็นประจำค่ะเพื่อนๆ ทั้งท้องฟ้าภูเขาสวยๆนะคะ ก็เดินออกกำลังกายค่ะ วันนี้ ทั้งท้องฟ้าภูเขาสวยๆนะคะ ก็เดินออกกำลังกายค่ะ วันนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นค่ะ วิวยามเย็นสวยๆนะคะมาฝากรถหลังบ้านค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้เพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์ดีกว่านะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เย็นนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ ก็เขาทำไว้ได้สวยงามนะคะ นะคะ ก็นี่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วก็ภูเขาท้องฟ้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เย็นนี้ได้อะไรกินกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นค่ะ วิวยามเย็นสวยๆนะคะมาฝาก ก็ให้ดูอีกด้าน ทางนี้นะคะ เดินเล่นยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ฟิววิว เดี๋ยวพี่นาก็จะเดินกลับแล้วนะคะจะเดินกลับแล้ว นี่ค่ะมันก็จะเป็นถนนแบบนี้นะคะ เป็นถนนให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วิวท้องฟ้านะคะบ้านนอกคอกนานะคะ วิวท้องฟ้าสวยๆเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เย็นนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วิวท้องฟ้านะคะบ้านนอกคอกนานะคะ วิวท้องฟ้าสวยสุขการรับชมนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ สวัสดีค่ะ ข้างหน้าค่ะ นี่ข้างหน้า แล้วก็จะเป็นซอยลงไปนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับน้องค่ะโหนอันนี้หลังข้างหลังที่พี่นาเดินมานะคะ แล้วก็ นี้ก็เย็นนี้ฝนไม่ตกนะคะก็ถือโอกาสมาเดินเล่นนะคะ อืม นี่แหละค่ะ ข้างหน้าค่ะ นี่ข้างหน้า แล้วก็จะเป็นซอยลงไปนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับน้องค่ะรถหลังบ้านค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้เพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์ดีกว่านะคะ วิวท้องภูเขาท้องฟ้าสวยๆนะคะเพื่อนๆให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วิวท้องฟ้านะคะบ้านนอกคอกนานะคะ วิวท้องฟ้าสวยๆก็ให้ดูวิวข้างหลังพี่นานะคะ นี่แหละค่ะก็วิวผาช้างนะคะผาช้าง นี่แหละค่ะ ก็เขาทำไว้ได้สวยงามนะคะ นะคะ ก็นี่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่นาก็จะเดินกลับแล้วนะคะจะเดินกลับแล้ว นี่ค่ะมันก็จะเป็นถนนแบบนี้นะคะ เป็นถนนก็ภูเขาท้องฟ้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เย็นนี้ได้อะไรกินกันนะคะ ก็ให้ดูวิวข้างหลังพี่นานะคะ นี่แหละค่ะก็วิวผาช้างนะคะผาช้าง นี่แหละค่ะ ถนนอันนี้หลังข้างหลังที่พี่นาเดินมานะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็เย็นๆนะคะเย็นๆพี่นาก็จะมาเดินเล่นแถวนี้นะคะ ก็ออกกำลังกายทุกวันค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เย็นนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ นี้ก็เย็นนี้ฝนไม่ตกนะคะก็ถือโอกาสมาเดินเล่นนะคะ อืม นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยามเย็นนะคะบรรยากาศเย็นๆก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะมาเดินเล่นในสวนสับปะรด เดี๋ยวพี่นาก็จะเดินกลับแล้วนะคะจะเดินกลับแล้ว นี่ค่ะมันก็จะเป็นถนนแบบนี้นะคะ เป็นถนน เดินเล่นยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ฟิววิวนี้ก็เย็นนี้ฝนไม่ตกนะคะก็ถือโอกาสมาเดินเล่นนะคะ อืม นี่แหละค่ะ ก็ให้ดูอีกด้าน ทางนี้นะคะโหนอันนี้หลังข้างหลังที่พี่นาเดินมานะคะ แล้วก็ สวยค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะครบสามนาทีแล้วพี่นาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุก ก็ ไม่มี ไม่มีคอนเทนต์ลงนะคะ ก็มาเดินหาคอนเทนต์หลังบ้านออกกำลังกายไปด้วยนะคะก็ภูเขาท้องฟ้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เย็นนี้ได้อะไรกินกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นค่ะ วิวยามเย็นสวยๆนะคะมาฝาก ทั้งท้องฟ้าภูเขาสวยๆนะคะ ก็เดินออกกำลังกายค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยามเย็นนะคะบรรยากาศเย็นๆก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นในสวนสับปะรดค่ะ ก็เย็นๆนะคะเย็นๆพี่นาก็จะมาเดินเล่นแถวนี้นะคะ ก็ออกกำลังกายทุกวัน